คลิปนี้นะครับผมจะมาตอบคำถามพี่คนนี้นะพี่ถามว่าเทคนิคการคัดไก่เชิงของผมเนี่ยมียังไงนะครับ ต้องบอกก่อนว่านะครับสมัยนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นไก่เชิง ไก่ก๋อย ไก่พม่านะครับ ไก่ลูกผสมเนี่ย เชิงชนมันหลากหลายนะครับ เชิงชนมันหลากหลาย เนื่องจากว่ามีการเพาะข้ามสายพันธุ์มาเยอะนะครับ เลยทำให้เชิงชนเนี่ยมันหลากหลาย อย่างเช่นไก่เชิงนะครับ บางตัวก็เป็น2ปีก2คอนะครับ บางตัวก็กัดตีนะครับ บางตัวก็ไล่หัว นะครับบางตัวเป็นไก่ไม่มีเชิงเลยนะครับ เดินดันดันหัวอยู่กลางหลังกัดตีอย่างเดียวก็มีนะครับ บางตัวหัวอยู่ใต้หว่างขานะครับ แล้วคอยขึ้นมาตีก็มีนะครับ ในเรื่องเชิงชนเนี่ยเราต้องไปเปรียบช่วยเขาเอาเองนะครับ ในสนามเราต้องไปเปรียบช่วยเขาเอาเอง ดูจากอะไร ดูจากการซ้อมของเรานั่นแหละ เราซ้อมมากี่ครั้งนะครับ ไก่เราชอบตีแบบไหน ให้เราหาไก่แบบนั้นนะครับ ในสนามตีกับไก่เรานะครับ คราวนี้เทคนิคในการคัดไก่ของผมเนี่ยไม่ว่าจะเป็นไก่เชิงหรือไก่พม่านะครับ หรือไก่ลูกผสมเนี่ยจะมีอยู่ 2-3 อย่างนะครับ1นะครับ คือ 2-3 อย่างเนี่ยพูดง่ายนะครับคำพูดเนี่ยมันง่ายนะครับ แต่การหาจริงๆอ่ะมันก็ยากนะครับ มันอยู่ที่ว่าแต่ละคนนะความสามารถของแต่ละคนในการหานะครับ แต่ละคนความสามารถไม่เท่ากันนะ1ต้องเป็นไก่ที่มีลูกตีนะครับ ไก่ถ้ามีลูกตีเนี่ยนะไก่ถ้ามีลูกตีเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเชิงชนไหนนะครับ ถ้ามีลูกตีไว้ก่อนเนี่ยสามารถออกชนได้นะชนถูกชนแพงว่ากันอีกเรื่องนึงนะครับ เพราะมันอยู่ที่ความพิเศษของลูกตีเขานะครับ ไก่ที่มีลูกตีเนี่ยยังไงก็ออกชนได้ นะไปหาเปรียบช่วยเขาอีกทีนึง อย่างที่สองนะครับ คือไก่ที่ ไม่ให้คู่ต่อสู้ตีง่าย ๆนะครับ ไม่ให้คู่ต่อสู้ตีง่าย ๆ พูดง่ายนะครับ แต่หายาก อย่างมือ คือจะมีสองอย่างนี้รวมกันเนี่ยพูดง่ายนะครับ แต่หายาก อย่างเพื่อนๆแล้วถ้าเพื่อนเป็นมือใหม่เราจะรู้ได้ยังไงนะสังเกตง่ายๆนะเวลาเราไก่ไปซ้อมเนี่ยนะไก่เราจะไม่ค่อยเจ็บตัวนะครับเวลาไก่เราไปซ้อมเนี่ยไก่เราจะไม่ค่อยเจ็บตัว แต่ต้องเป็นไก่ที่มีลูกตีที่ดีด้วยนะครับ ถ้าเราเอาตัวรอดเก่งแต่เราไม่มีลูกตีที่ดีเนี่ยพอลากๆอันไปเราหมดเราตายนะครับ เขาลูกตีดีกว่าเราเขาตีเราตายเลย แต่นี่หมายถึงหลักการคัดไก่ของผมจะมีอยู่2อย่างนี้นะครับ เป็นหลักนะครับ คือ1ลูกตีที่ดี2เป็นไก่ที่ไม่ให้คู่ต่อสู้ตีง่ายๆแล้ว3นี่ถือว่าเป็นพื้นฐานแล้วกันนะเป็นพื้นฐานของคนเลี้ยงไก่เลยนะครับไก่ทุกตัวนะครับ ต้องมีพื้นฐานนี้นะครับ ถึงจะได้ออกชนนะครับ อันที่3เนี่ย นะครับเป็นพื้นฐานของไก่ทุกตัวเลยที่จะได้ออกชน ไก่ต้องเป็นไก่ที่มีความแข็งแรงนะครับ มีกระดูกที่ดีนะครับ แล้วเป็นไก่ที่ไม่เจ็บป่วยง่าย ๆนะครับ ไก่เนี่ยอายุเขาสั้นนะครับ พอเขาเป็นไก่ที่เจ็บป่วยง่าย ต้องมัวแต่รักษาเขาเนี่ย ไม่ได้ออกแล้วครับ เลี้ยงไปเสียเวลานะครับ ไก่ต้องมีพื้นฐานความแข็งแรงของตัวเองนะครับ แล้วไม่เจ็บป่วยง่าย ๆ ก็จะประมาณนี้นะครับ คลิปนี้นะครับผมจะมาตอบคำถามน้องคนนี้นะครับ ที่ถามว่าเตะหน้าคืออะไรนะครับ ถ้าเราคิดจะเลี้ยงไก่ออกชนเนี่ยนะครับ ถ้าเราคิดจะเลี้ยงไก่ออกชนจริงๆ เนี่ย เราต้องรู้จักสามคำนี้นะครับ เตะเป้า เตะนวม เตะหน้า เตะหน้าคือนะ พันบางทั้งคู่ ปล่อยปากทั้งคู่นะครับ สามารถใช้ไก่ดีเตะกับไก่ดีได้ ไก่ดีเตะกับไก่เป้าไก่นวมได้ ถ้าไก่เป้าไก่นวมเราต้องเป็นไก่ที่สมบูรณ์นะครับ สามารถเอามาเตะกันได้ ถ้าเป็นช่วงแรกๆ เนี่ย ช่วงแรกๆ ของการซ้อมเนี่ยนะครับ ผมแนะนำให้เราพันผ้ายีนก่อนนะครับ เพราะไก่เรายังไม่แข็งแรงนะครับ ไก่เราเพิ่งเอามาเตะใหม่เนี่ย การหลบการหลีกเขาจะยังไม่ดีนะครับ มีสิทธิ์โดนตาตาบอดได้ แต่ถ้าเราเลี้ยงไปจนในระดับนึงแล้วนะครับ เลี้ยงไปจนไก่แข็งแรงขึ้นมาในระดับนึงแล้วเนี่ย ผมแนะนำให้พันเป็นผ้าเทปได้เลยนะครับ ทบสามพันสามเหมือนในสนามได้เลยนะครับ ไก่จะได้เคยชินกับผ้าเทปนะครับ แล้วหนังหน้าจะได้นะครับ แล้วความอดทนก็จะได้นะ เพราะไก่เคยผ่านผ้าเทปมา เรื่องที่สองนะครับ คือเตะนวมนะครับ เตะนวมเนี่ย ให้พันหนาทั้งคู่นะครับ พันหนาทั้งคู่ ปิดปากทั้งคู่ สามารถใช้ไก่ดีเตะกับไก่ดีได้นะครับ ไก่ดีเตะกับไก่เป้าไก่นวมได้นะครับ นี่คือการเตะนวมนะครับ ถามว่าเตะกี่นาทีนะครับ ทั้งเตะเป้าเตะนวมเตะหน้าเนี่ย ถ้าสนามแถวบ้านเราเขาเตะกี่นาทีก็ให้เราเตะเท่านั้นนะครับ ถ้าสนามแถวบ้านเราเตะ 20 นะครับ ก็ให้เราเตะ 20 แถวบ้านเราเตะ 22 นะครับ ก็ให้เราเตะ 22 นะ แต่ถ้าเป็นช่วงแรกๆ ก็อาจจะยังเตะไม่ถึงนะครับ เพราะไก่ใหม่แรงเขายังไม่มีนะครับ เตะได้ 5 นาที 10 นาที เขาหมดแรงเราก็เอาเขาออกก่อนนะครับ อย่างที่สามคือการเตะเป้า เตะเป้าเนี่ย ให้พันหนาทั้งคู่นะครับ พันนวมหนาทั้งคู่ที่ขานะครับ แล้วก็ไก่เป้าให้ปิดปากนะครับ ส่วนไก่ดีเนี่ยให้ปล่อยปากนะครับ จะใช้ไก่ดีเตะกับไก่เป้าไก่นวมเท่านั้นนะครับ ในการเตะเป้า สำหรับเพื่อนๆ นะครับ ที่ต้องการรู้เรื่องการเลี้ยงไก่ออกชนนะครับ ผมทำคลิปลง YouTube ไปเยอะแล้วนะครับ มีหลายอย่างเลยนะครับ ผมทำไปครบหมดแล้ว เพื่อนๆ ลองเข้าไปดูนะครับ ใน YouTube พิมพ์ว่าจาอดีตมือน้ำนะครับ ผมอธิบายไว้ละเอียดเลยนะครับ ถ้าเพื่อนๆ อยากเลี้ยงไก่ออกชนจริงๆ นะครับ ต้องเข้าไปดูคลิปใน YouTube นะครับ ชื่อช่องจาอดีตมือน้ำนะครับ เพราะว่าใน TikTok เนี่ยมันสั้นนะครับ มันอธิบายได้ไม่หมด เป็นคลิปที่ผมทำมานานแล้วนะครับ เป็นคลิปที่ผมนำมาทำมานานแล้ว แต่ยังใช้ได้ตลอดนะครับ เพื่อนๆ ลองเลื่อนๆ ลงไปดูนะครับ คลิปนี้นะครับจะมาตอบคำถามนะที่มีเพื่อนๆ ถามมาว่า เลี้ยงไก่ยังไงให้ตัวแดงนะครับ ต้องบอกก่อนว่าโดยธรรมชาติของไก่ที่สมบูรณ์นะครับ โดยธรรมชาติของไก่ที่สมบูรณ์ไม่ว่าจะเป็นไก่ปล่อยฝูงหรือไก่ที่เราเลี้ยงเนี่ย ถ้าเกิดว่าตรงไหนไม่มีขนนะครับ ส่วนไหนไม่มีขนส่วนนั้นจะแดงขึ้นมาเองนะครับ โดยธรรมชาติของเขาเลยนะครับ เหมือนเขาสร้างขึ้น เหมือนเขาทำขึ้นมาเพื่อให้ปกปิดความหนาวเย็น หรือว่าป้องกันตัวเขาก็แล้วแต่นะครับ ส่วนไหนไม่มีขนเนี่ยมันจะแดงขึ้นมา นี่คือกรณีไก่ที่สมบูรณ์นะครับ แต่คราวนี้ที่ เพื่อนคนนี้ถามมาว่าแล้วทำไมเขาเลี้ยงแล้วตัวมันไม่แดงล่ะนะครับ มันจะมี 2-3 เหตุผลอย่างนี้ 1 คือเกิดจากตัวไก่เองนะครับ ไก่ตัวนั้นเป็นไก่ที่ไม่สมบูรณ์นะครับ ไก่ตัวนั้นที่เป็นไก่ที่ไม่สมบูรณ์ในตัวเขาเองนะครับ ไม่เหมาะที่จะมาเลี้ยงชนนะครับ ไม่เหมาะที่จะนำมาเป็นไก่นักกีฬา คือเขาอาจจะไม่สมบูรณ์ตั้งแต่เด็กนะครับ เลือดเขาอาจจะเสียก็เป็นได้ นะ สองก็คือเกิดจากการเลี้ยงของเรานะครับ ถ้าเราเลี้ยงไก่ถูกวิธีนะครับ โดยธรรมชาติแล้วมันจะแดงขึ้นมาเองนะครับ มันจะแดงขึ้นมาเอง นะครับ แม้แต่ไก่ที่เราปล่อยฝูงยังแดงเลยนะครับ เรายังไม่ได้เลี้ยงนะครับ ไก่ที่ปล่อยฝูงเนี่ยโดยธรรมชาติมันจะแดงเอง คราวนี้เพื่อนๆต้องกลับไปดูแล้วว่า เราเลี้ยงยังไงนะครับ เราให้อาหารยังไงนะครับ การเลี้ยงก็สำคัญนะ การให้อาหารให้ยังไง คราวนี้ที่เพื่อนๆถามมาผมตอบให้ไม่ได้นะ เพราะผมไม่รู้ว่าเพื่อนๆเลี้ยงยังไงนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าการเลี้ยงในแบบของผม ให้เพื่อนๆไปดูที่ YouTube นะครับ ไปดูที่ YouTube เรื่องการเลี้ยง เรื่องอาหารและยาบำรุงผมทำไปแล้วนะครับ การเลี้ยงผมก็ทำไปแล้ว ถ้าเลี้ยงตามนั้นนะครับ ก็ไก่จะแดงสมบูรณ์แน่นอน แต่ถามว่าตัวไม่แดงหน้าขาไม่แดงเนี่ย ไม่ใช่สาระสำคัญนะครับ ถ้าเกิดไก่มันมีขนนะ คือหลายคนจะถามเรื่องนี้ ให้เราดูที่หน้าเป็นหลักนะครับ เราเลี้ยงไก่ออกชนเนี่ย ให้เราดูที่หน้าไก่เป็นหลัก หน้าไก่แดงเป็นใช้ได้นะครับ ให้ดูที่อาการไก่เป็นหลัก ไก่คึกคักดีนะครับ สมบูรณ์ดี สองอย่างนี้ถือว่าใช้ได้แล้วนะครับ ตัวเขาจะไม่แดงไม่ใช่ปัญหานะครับ ไก่บางตัวเขามีขน ตัวเขาก็ไม่แดงนะครับ เลี้ยงไก่ออกชนนะครับ ให้ดูหน้าสำคัญที่สุดนะครับ หน้าเป็นหลัก ถ้าหน้าแดงถือว่าใช้ได้นะครับ แล้วอาการในแต่ละวันนะครับ คึกคื้น คึกสมบูรณ์ดีนะครับ ตีปีกมีการคึกคักอย่างเงี้ย ถือว่าใช้ได้แล้ว